เอาละครับผมสวัสดีสวัสดีพ่อแม่งพี่น้องนะครับผมคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับผม part ที่เท่าไหร่วะเก้าแล้วนะครับผมยูฮูมาครับมาต่อกันเลยนะครับผมต่อจาก part ที่แล้วนะครับไป let's go ไหนดูซิว่าใน part นี้จะมีอะไรรอเราอยู่ เดี๋ยวได้รู้กัน อ่าคฤหัสถ์ผีเสื้อนะครับของชิโนบุ เสาหลักผีเสื้อ อ๋อตัดมานี่เลยนะครับผม
それでもまだ禰豆子のことを快く思わない者もいるだろう。
ฉันมั่นใจว่าหลังจากนั้นเขาไม่ใช่คนที่ผิดหรอกนิซึโกะ
証明しなければならない。これから。
อย่าทำให้ผิดหวังแล้วกันนะ ฮะ ตื่นละ อ่ามันตัดมานี่เลยว่ะคุณผู้ชมครับ
よ、目覚めたか。
อ้าว ตื่นแล้วเหรอ ยังมั้ง
お前、ここに移動してぐっすり眠っちまってさ、
เราเอานายมาที่เนี่ย ดูเหมือนว่านายจะเป็นไข้ด้วยนะ
全然起きねえし、みんなが心配するしで仕方ねえから、
ทุกคนดูเป็นห่วงนายมากเลย
俺がずっと見張ってたんだぜ。
นายอ่ะ หลับไปแล้วก็ไม่ตื่นเลย
大方気が緩んだんじゃないかって葵ちゃんが言ってたけど、
อาร์ โอ อี บอกว่านายสบายดี
まあそうだよな。
ดูท่าทางคงจะจริงนั่นแหละ งั้นเหรอ
どうしたんだよ。
มีอะไรหรือเปล่า
ちょっと頭がぼーっとしてて、
ในหัวฉันรู้สึกได้ถึง
記憶がおぼろげというか。
ความทรงจำอะไรบางอย่าง มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
何をのんきな。
อย่างนั้นนี่เอง
あれだけのことをやっといてこの感じ。
หลังจากนั้น เด็กคนนี้ก็
こいつ本当にずぶといな。
ไม่รู้อะไรเลย มันยังไงกันแน่วะเนี่ย
俺は胃が痛くて仕方なかったっけ。
อ๋อจำอะไรไม่ได้นะแสดงว่าสลบไปเลยยาวเลย ท้องฉันก็รู้สึกไม่ค่อยดีเหมือนกัน
ナタグモ山の任務が終わって。
หลังจากที่ภารกิจที่หุบเขานาตาโกโมะ
そうだ、俺は。
อย่างนั้นสินะ ฉัน สลบไปหลังจากที่โดนพลเมียเตะนะครับ <laughs> เตะตอนนั้นก็สลบมายาวเลย ในอนิเมะไม่ใช่แบบนี้นะฮะในอนิเมะมันจะอีกแบบหนึ่ง
やい、てめえ、
เฮ้ย
やい、
เฮ้ย ตื่นแล้ว
いつまで寝てんだ。
นายจะนอนแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่กันฮะตื่นได้แล้ว
さっさと起きねえか。
ไอ้งั่ง
柱の前だぞ。
ตอนนี้นายอยู่ต่อหน้าเสาหลักแล้วนะ
なんだ、
ฉันได้ยินมาว่ามีหน่วยพิฆาตอสูร
鬼を連れた鬼殺隊っつうから派手なやつを期待したんだが、
ที่จะเป็นคนเก่งกว่านี้แต่ดูท่าทางแล้วเป็นคนธรรมดานี่นา
地味な野郎だなおい。うむ、これからこの少年の裁判を行うと。
จะเป็นเด็กหรือยังไงก็ช่าง เราต้องตัดสินให้ชี้ขาด
なるほど。
อ้าว ไอ้นี่ใครเนี่ย
鬼になった妹を
ผมก็จำไม่ค่อยได้นะ ชื่อแต่ละตัว
素敵な兄弟
ปกป้องน้องสาวที่เป็นอสูรงั้นเหรอ
だわ。
ช่างน่ารักจริงๆ
な、
เออพวกคุณเป็นใครอ่ะ
なんだこの人たち。
อุ๊ย
まだ口を挟むな、バカ野郎。
อย่ามาเปิดปาก เปิดปากพูดแบบนี้นะ
誰の前にいると思ってんだ。
นายไม่รู้หรือไงว่าตอนเนี้ย
柱の前だぞ。
นายอยู่ต่อหน้าเสาหลักน่ะ
柱
เสาหลักงั้นเหรอ
柱ってなんだ、
คืออะไรอ่ะ
何のことだ。
I don't know
この人たちは誰なんだ。
คนพวกนี้เป็นใครกัน
ここはどこだ。
แล้วฉันอยู่ที่ไหน ทันจิโร่ไม่รู้นะฮะ
ここは鬼殺隊の本部です。
ตอนนี้คุณอยู่ที่ศูนย์บัญชาการของหน่วยพิฆาตอสูร
あなたは今から裁判を受けるのですよ。
เพราะคุณนั่นแหละคุณทันจิโร่
かまど炭治郎くん。
เราจะมาเริ่มไต่สวนกัน โอเคครับ chapter ที่หก รวมเสาหลักนะครับผม มา เก่งๆทั้งนั้นแหละที่อยู่ต่อหน้าตอนนี้ฮะ ไม่ธรรมดาเลยแต่ละคน
裁判を始める前に、
ก่อนที่เราจะมาเริ่มกัน
君の犯した罪の説明をしよう。
อยากจะให้ช่วยอธิบายหน่อยนะคะ
裁判の必要などないだろう。
ไม่ต้องอธิบายอะไรหรอก เนี่ย
鬼をかばうなど
มันก็เห็นอยู่ชัดเจนอยู่แล้ว
明らかな隊列違反。
ว่าเจ้าเนี่ย
我らのみで対処可能。
ละเมิดผิดกฎ
鬼もろとも斬首する。
เพราะฉะนั้นเราตัดสินเองได้เลย
ならば
ถ้าอย่างนั้น
俺が派手に首を切ってやろう。
ฉันขอเป็นคนตัดหัวเจ้าหมอนี่เอง
誰よりも派手な血しぶきを見せてやるぜ。
ฉันจะหลังตัดหัวมัน
もう派手派手だ。
ด้วยศิลปะและอลังการตา ตระการตา ไม่มีทางนะ
こんな可愛い子を殺してしまうなんて。
เด็กแค่นี้เองนะ จะฆ่าได้ลงคอเหรอ
胸が痛むわ。
ช่างเจ็บปวดหัวใจยิ่งลัก
苦しいわ。
เอ้ยยิ่งนัก
ああ、
อ๋อ
なんというみすぼらしい子供だ。
การที่เด็กคนนี้ได้เกิดมา
かわいそう。
บางทีอาจจะเป็นโชคชะตาที่น่าเวทนาก็เป็นได้
生まれてきたこと自体がかわいそうだ。
ช่างน่าสงสาร
なんだっけ、あの雲の形。
ก้อนเมฆก้อนนั้น
なんて言うんだっけ。
หน้าตามันแปลกๆ ฉันจำไม่ได้เลย
禰豆子。
เดี๋ยวนะ
禰豆子。
ที่ไหนเนี่ย นิสโกะอยู่ไหน
お前、
เฮ้ย เสาหลักพูดอยู่กับนายนะ
柱が話をしているのにどこを見ている。
มองไปทางไหนของนายอ่ะ
このお方たちは鬼殺隊の中でも最も位の高い
นายควรจะจับตาดูให้ดี คนนี้คือเสาหลัก
きゅう名の剣士だぞ。
ที่มีความเก่งกาจสูงที่สุดในบรรดานักปราบอสูร
柱。
ฮะ เสาหลักเนี่ยนะ
おい！
เฮ้ย
禰豆子、
นิสโกะ
禰豆子、
เขาอยู่ไหน เธออยู่ไหน
禰豆子、
นิสโกะ
善逸、
เซนิสึ
伊之助、
อิโนสุเกะ
村田さん。
มุราตะ
そんなことより富岡はどうするの？
เราแล้วเราจะเอายังไงกับเจ้าโทมิโอกะดีล่ะ ไอ้นี่ก็อีกตัว เสาหลักไม่ได้มีแค่นี้นะมีเยอะมาก
拘束もしてない様に
ก็เห็นอยู่ชัดๆ
俺は頭痛がしてくるんだが、
ว่าหมอนั่นน่ะมันทำผิด
胡蝶めの話によると隊律違反は富岡も同じだろう。
มันบังอาจล่วงละเมิด และผิดกฎของหน่วยพิฆาตอสูร
どう処分する、
เราจะตัดสินเจ้าหมอนั่นยังไงดีล่ะฮะ
どう責任を取らせる、どんな目に遭わせてやろう。
มันถึงจะสาสมพอ
イグロさん、
อิโกโร
相変わらずネチネチしてヘビみたい。
ทำสายตาที่เฉียบแหลม อันนี้ก็ชอบไปทั่วเลย อ่า พระเอกของเรา ผัวอยู่ตรงนี้เองเนี่ยผัวเรา
富岡さん、離れたところに一人ぼっち。
ดูคุณโทมิโอกะสิ อยู่ห่างเพียงโดดเดี่ยวแบบนั้น
かわい
ช่างน่ารักจริงๆ
い。まあいいじゃないですか。
ไม่เอาน่า
おとなしくついてきてくれましたし、
แค่เขามาที่นี่ด้วยก็ดีแล้วล่ะค่ะ
処罰は後で考えましょう。
หลังจากเหตุการณ์ตอนนั้น
それよりも、私は坊やの方から話を聞きたいですよ。
แต่ว่าฉันอยากได้ยินเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนนี้มากกว่า
俺のせいで
อะไรนะ
富岡さんまで。
นั่นเป็นเพราะเรางั้นเหรอ
かまど炭治郎くん、
คุณทันจิโร่คะ
なぜ鬼殺隊員でありながら
ทำไมถึงเอาอสูรมาด้วยล่ะคะ
鬼を連れているのですか？
ทำไมถึงเอาอสูรเดินทางมากับคุณด้วย
ゆっくりで大丈夫ですから
หวังว่าคุณคงจะตอบคำถามนี้ได้นะคะ
話してください。
俺の
เออ เธอ
俺の妹。
เธอ ไอ <coughs> ไอ ไอ เอาตาย ตายมึง
水を飲んだ方がいいですね。
ดูเหมือนว่าคุณต้องกินน้ำหน่อยนะคะ
顎を痛めていますからゆっくり飲んでください。
ไม่ต้องรีบก็ได้ค่ะ
鎮痛薬が入っているため楽になります。
ค่อยๆ ฉันได้ผสมยาลงไปในน้ำแล้ว
怪我が治ったわけではないので
อีกสักพักหนึ่ง
無理はいけませんよ。
ร่างกายที่คอของคุณก็น่าจะดีขึ้น
ではかまど炭治郎くん。
เอาล่ะถ้าคุณพร้อม คุณช่วยเล่ามาหน่อยนะคะ
鬼は俺の妹なんです。
อสูรคนนั้นเป็นน้องสาวของผมเองครับ
俺が家を留守にしている時に襲われ、
เป็นครอบครัวเดียวกับผม แต่เธอเป็นอสูรแล้วก็ไม่โจมตีใครเลยครับ
帰ったらみんな死んでいて。妹は鬼になったけど
เธอไม่เคยทำร้ายมนุษย์หรือแม้แต่กินมนุษย์เลยครับ
人を食ったことはないんです。今までもこれからも
เธอน่ะ
人を傷つけることは絶対にしません。
เธอจะต้องไม่ทำอะไรมนุษย์แน่นอนครับ
くだらない妄言を吐き散らすな。
พอแล้วล่ะ แค่นั้นน่ะ
そもそも身内ならかばって当たり前。
มันช่วยอะไรไม่ได้หรอกเพราะพวกนายเป็นครอบครัวเดียวกันไม่ใช่เหรอ
言うことすべて信用できない。
เพราะเพราะอะไรฉันถึงต้องเชื่อเธอด้วยล่ะ
俺は信用しない。
聞いてください。
ได้โปรดเถอะครับ
俺は
ฟังผมที
禰豆子を治すために剣士になったんです。
ที่ผมมาเป็นหน่วยพิฆาตอสูรนี้ เพราะหวังว่าจะช่วยน้องสาวผมได้
禰豆子が鬼になったのはにねん以上前のことで、その間
นิสโกะกับผมอะ
禰豆子は人を食ったりしてない。
ไม่ได้ทำร้ายใครเลยนะครับ
話が地味にぐるぐる回ってるぞアホが。
เรื่องราวของนายมันกลับกรอกไปมานะ
人を食ってないこと、
ถึงนายจะบอกอย่างนั้น
これからも食わないこと、
ว่าไม่เธอไม่เคยทำร้ายมนุษย์
口先だけでなくド派手に証明してみせろ。
แต่มีอะไรมายืนยันแน่ใจมากกว่านี้ไหมล่ะ
あのー、
ขอโทษนะคะ
でも疑問があるんですけど、
บางทีเราควรจะ
親方様が
ให้หัวหน้าของเรามาตัดสินเรื่องนี้
このことを把握してないとは思えないです。
หรือให้คำตอบไม่ดีกว่าหรอคะ
勝手に処分しちゃっていいんでしょうか。
ฉันไม่คิดว่า เราควรจะมาไต่สวนกันเองนะคะ
いらっしゃるまでとりあえず待った方が。
มันอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรก็ได้
妹は
น้องสาวผม
妹は
น้องสาวผมอยู่กับผมมาตลอด
俺と一緒に戦います。鬼殺隊として
เธอช่วยผมต่อสู้แล้วก็ปกป้องมนุษย์ด้วยกัน
人を守るために戦えるんです。
เธอก็เป็นนักล่าอสูรเหมือนกัน
おいおい、
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
なんだか面白いことになってるな。
อะไรกันเนี่ยพวกนาย
鬼を連れたバカ隊員ってな、
เดินทางมากับอสูรเนี่ยนะ
そいつかい？
<laughs> เออ โอ้โห มึงถือด้วยมือเดียว มึงแข็งแกร่งมาก มึงแข็งแรงมากเลยนะ
一体全体どういうつもり？
มาเริ่มพูดกันดีกว่า เมื่อกี้นายจะทำอะไรนะ
不死川さん、また傷が増えて素敵
โอ้ มีรอยแผลเพิ่มมาแล้ว คุณซานิงิ
鬼が何だって坊主。
ไหนลองพูดอีกทีสิไอ้หนู
鬼殺隊として
ว่าเจ้าเนี่ย
人を守るために戦える？
อสูรตัวเนี้ย จะเป็นหน่วยพิฆาตอสูรด้วยงั้นเหรอ
そんなことはな、
แกก็รู้ว่าเราพูด
ありえねえんだよバカが！
เรื่องอะไร มันเป็นไปไม่ได้หรอกเจ้างั่ง เฮ้อแทง โอ้โห เต็มเต็มต่อหน้าต่อตา
俺の妹を傷つけるやつは
คนที่มาทำลายน้องสาวฉันแล้วก็
柱だろうが何だろうが許さない。
โดยไม่มีคำตอบที่ดี ฉันไม่ยกโทษให้แน่
そうかい。
อย่างนั้นเหรอฮะ
よかったな。
แม่
やめろ。もうすぐ親方様がいらっしゃるぞ。
ฉันไม่สนหรอก
親方様の
อ้าวหัวหน้ามา
おなりです。
หัวหน้าได้เดินมาถึงแล้วค่ะ อ๋อหัวหน้ามาแล้ว
よく来たね。私のかわいい子供たち。
ลูกๆของข้าขอบคุณนะที่มา
おはよう、みんな。
อันลูสวัสดิ์นะ
今日はとてもいい天気だね。
วันนี้ท้องฟ้าอากาศแจ่มใสหรือเปล่าเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมใช่ไหม
空は青いのかな。顔ぶれが変わらずに、半年に一度の中央会議を迎えられたこと、
วันนี้ก็เป็นการได้เข้ามาประชุมกันในรอบหลายปี
嬉しく思うよ。
ได้พบหน้ากันได้พบหน้ากันนะ
傷、病気か。
บาดแผลที่เขา ไม่เขาป่วยเหรอ
この人が親方様。
แล้วนั่นเขาคือหัวหน้าเหรอ อ่าผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่ายังไงผมขอเรียกว่าหัวหน้าแล้วกันนะมันมีแบบ มันมีภาษาญี่ปุ่นอ่ะอีกอย่างหนึ่งแต่ผมไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงดี
親方様、
หัวหน้าคนนั้น
柱、
คือฮาชิระ
禰豆子、
เนซึโกะเหรอ เนซึโกะ
禰豆子。
ฮะ
禰豆子。
น้องอะเนซึโกะล่ะ
は？
ฮะ อ๋อน้องนายเหรออยู่นี่ไง
妹ならそこにいるだろ。
อ่าปลอดภัยหายห่วง
ずっと眠ってるよ。
เธอหลับไปนานเลยนะ
まあいろいろあったからな。
เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อะ
そうか、
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
そうだった。
ไอ้นี่ไม่รู้นะฮะว่าทำไมถึงหลับไปนานแต่ทันจิโร่รู้อยู่แล้วล่ะ
お前、
พักฟื้นอยู่นั่นเอง
まだ寝ぼけてるみたいだな。
ดูเหมือนว่านายคงจะหายดีแล้วสินะ
ちょっとその辺歩いて目覚ましてこいよ。
ทำไมนายไม่ออกไปเดินสูดอากาศหน่อยล่ะ
この蝶屋敷の中ならどこも安全だろうし。
เราอยู่ที่เนี่ยปลอดภัยอยู่แล้วในคฤหาสน์ผีเสื้อน่ะ
それに、俺もお前を見守るのもいい加減飽きた。
แล้วก็ดูถ้านายคงจะหายดีแล้วก็ไปทักทายคนอื่นด้วยล่ะ
起きたことみんなに伝えとくからな。
ฉันจะไปบอกคนอื่นนะว่านายตื่นแล้ว
お前もみんなに顔を合わせたら
ถ้านายเจอใครรอบๆแล้วก็ก็นั่นแหละทักทายด้วย
挨拶しとけよ。
あの、
เออ ขอบคุณมากนะครับผม
ありがとうございました。
お、
อ๋ออ๋อ
おう。さっさと回復させろよ。
แค่นายรู้สึกโอเคฉันก็โอเคแล้วล่ะ อ่ะไป อืม ปลอดภัย
挨拶。
มันตัดรวบรัดเลยนะคือมันก็ไม่ยืดเยื้อดีนะผมชอบดี
そうだな。
โอเคก็คงต้องออกไปนะ
みんなに心配をかけたようだし。
ดูเหมือนทุกคนจะเป็นห่วงฉันนะเนี่ย
行こう。
โอเค ไปกันเถอะ อ่า ไปครับผม
蝶屋敷、
แต่ความจริงนะไอ ไอเซนิสึกับไอเจ้าอิโนสุเกะมันต้องอยู่ตรงแบบว่าข้างๆเตียงเราเนี่ย
忍さんの屋敷。任務で負った怪我を治すために
แต่ในเกมมันไม่มีว่ะ
ここに連れてこられたんだったな。
อืมแสดงว่าคงจะนี่ไง อิโนสุเกะน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับผม หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่หุบเขานาตาโกโมะนะครับผม แต่ว่า เขาน่าจะปลอดภัยอ่ะฉันคงไปหายห่วงอะไรประมาณนั้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นเตียงของอิโนสุเกะไม่ใช่เซนิสึนะครับผม
はあ。
ร่างกายของเซนิสึก็นะฮะเหมือนจาก part ที่แล้วโดนพิษของแมงมุมไปโอ้โห ถือได้ว่าแบบรู้สึกว่าสะบักสะบอมเหมือนกันนะเซนิสึอะเกือบตายอะเกือบเอาไม่รอดนะฮะ อินโนสุเกะก็เหมือนกันคือทั้งคู่เลยสามตัวเนี้ย ทั้งทันจิโร่อินโนสุเกะเซนิสึเกือบตายอะ โอเคน่าจะออกไปข้างนอกนี้แต่เดี๋ยวก่อนก่อนจะไป ขอดูตรงนี้ก่อนนะเฮ้ยห้องนี้ห้องอะไรวะ เฮ้ยห้องนี้ อย่าบอกนะว่า ใช่อย่างที่คิดหรือเปล่า อ๋อห้องซ้อมนะครับผม เย้ ถ้านี่เป็นที่ของชิโนบุแล้วก็น่าจะเป็นห้องฝึกอ่าห้องฝึกโอ้ทันจิโร่รู้ได้ไงวะ นี่ถ้าผมแบบไม่เคยดูอนิเมะมานี่ผมไม่รู้เนี่ยว่านี่ห้องอะไร อ๋อน่าจะแบบว่ามีป้ายเขียนอยู่นะครับว่าเป็นห้องฝึกโอเค งั้นไป ออกไปข้างนอก จากต่อจากนี้น่าจะชิวๆแล้วนะคงไม่มีอะไรหรอกครับคุณผู้ชมน่าจะแบบว่าเอ่อมาไม่มีการต่อสู้อะไรมาคุยอะไรเล่นๆอะไรประมาณนั้นนะครับ ช่วงนี้จะเป็นแบบช่วงเอ่อเป็นยังไงวะพักฟื้นนะครับผมพักฟื้นร่างกายของสามหน่อนะครับผมสามสหาย อ้าวนี่ไงเจอแล้ว โอเคเดี๋ยวก่อน มันบอกว่าให้เราเอ่อเดินดูรอบๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเดินดูรอบๆก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยกลับมา มีดอกไม้ด้วย
ん？
หืม ฉันไม่ยักฉันไม่เคยเห็นดอกไม้มาอยู่ที่นี่เลย โอ้ เออทันจิโร่ก็ไม่เคยเห็นดอกไม้เลยเนาะตั้งแต่เปิดเรื่องมา อ้าว ไอ้สามหน่อนี่ ง่ายเด็กน้อย นี่กูจะโดนตำรวจจับไหมเนี่ยไม่หรอกมั้ง <laughs> ตำรวจไม่จับหรอก
炭治郎さんが起きてる。
โอ้คุณทันจิโร่ตื่นแล้วโอ้ my god
隠しの方が言ってた通りだ。
คุณคาคาชูอะไรวะคาชูชิอะไรก็มันช่างแม่งอ่านไม่ออก
よかった。
ありがとう。
อะไรวะคาชูชิอะไรวะ
心配かけてごめん。
ขอบคุณมากนะ
炭治郎さん、
ที่ คอยดูแลแล้วก็ให้เป็นห่วง
傷は大丈夫ですか？
คุณทันจิโร่เป็นไงบ้างคะ
傷は、うん、
อ๋อก็โอเคแล้วล่ะ
大丈夫。もう痛くないよ。
ก็ไม่รู้สึกเจ็บแล้ว อ่า
それは何よりです。
ฉันดีใจจริงๆเลยค่ะ
だからって激しい運動をしたらダメですよ。
แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำอะไรหักโหมเกินไปนะคะ
忍様に怒られてしまいます。
ถ้าชิโนบุรู้แล้วก็เขาต้องโกรธแน่ๆเลยค่ะ โอเค
しばらくはおとなしくしてるよ。
ฉันจะ ระวังตัวแล้วกันนะ อ่าประมาณนั้น ไป มีแค่นี้ใช่ไหมเนี่ยโอ้ก็ถือว่ากว้างเหมือนกันนะ คฤหาสน์ผีเสื้อผีเสื้อเต็มเลยเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ เยอะมาก โอเค คีมิสเนอร์พอยต์อ่ะเก็บมา ไป ตรงนั้นบ้านอะไรวะนะไปดูซิเผื่อมีของให้เก็บ อืม ก็เหมือนสวนผีเสื้อในแบบสวนสัตว์อะไรอย่างงี้ป่ะ ผีเสื้อจะเยอะเป็นพิเศษ แต่แปลกเนาะคือผมคิดว่าถ้าผีเสื้อแบบมีเยอะขนาดนี้มันก็ต้องมีแบบปลูกดอกไม้อะไรแบบว่าตามที่ตามจุดอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าในคฤหาสน์นี้ไม่มีไม่มีดอกไม้เลยนะแต่ผีเสื้อมันมาได้ไงเออนี่แหละคำถามเพราะผีเสื้อมันจะมาได้มันก็ต้องแบบว่ามาดูดเกสรอะไรอย่างงี้ป่ะล่ะเออมันก็ต้องมาตามแบบดอกไม้อะไรเงี้ยเออแล้วนี่ไงนี่ไงอ๋อเนี่ยดอกไม้เต็มเลยครับคุณผู้ชมน่าจะเป็นดอกที่อสูรเกลียดนะฮะอสูรจะไม่ชอบดอกไม้พวกนี้นี่คงจะเป็นเอ่อดอกไม้ผีเสื้อนะครับอะไรประมาณนั้นโอเคไปเฮ้ยออกไปได้เหรออ้าวออกไปได้นี่หว่า <laughs> เอาขอออกหน่อยแล้วกันนะออกได้ปะวะออกไปเดินเล่น
みんなに挨拶しないと。
โอเคฉันไม่ควรจะออกไปนะครับผม <laughs> บอกกับเด็กๆกันไปแล้วว่าไม่ควรหักโหมอย่าออกไปเอ้ย อาร์ โอ อี แหมนึกถึงดาราหนังโป๊เลย
よし。
<laughs> ไม่ใช่โอเคครับไปไอเอาอีแฟนของอิโนสุเกะนะครับผมไม่ใช่ตอนนี้นะหมายถึงว่าในอนาคตอะ
お目覚めになりましたか。
นี่กู spoil ป่ะเนี่ย คุณตื่นแล้วสินะ
あ、はい。
อ๋อขอบคุณมากครับแล้วก็ขอโทษด้วยที่ต้องให้มา
お世話になってすみません。
ここは任務で傷ついた方を治療する場所。
ดูแล นี่เป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้วล่ะค่ะ
私たちがお世話をするのは当然です。
มันเป็นหน้าที่ที่ฉันต้องดูแลพวกคุณอยู่แล้ว
謝る必要はありません。
ไม่ต้องขอโทษหรอก
それじゃあ、
อ๋อถ้างั้นก็ขอบคุณมากนะครับอ่า
ありがとうございます。
目が覚めたといっても体が元に戻ったわけではありません。
ถ้าตื่นแล้วก็อย่าลืมดูแลร่างกายตัวเองด้วยนะ
今後のためにももうしばらくはしっかり休息を取るようにしてください。
คุณต้องอย่าทำอะไรหักโหมเกินไปเข้าใจไหม
いいですね。
はい、
อ่าเข้าใจครับผมโอเคเข้าใจครับ
頑張ります。
本当にこの人が忠告会議で大騒ぎしたのでしょうか。
<laughs> เด็กคนนี้คือคนที่ไปป่วนการประชุมของเสาหลักงั้นเหรออืมรู้ด้วยเว้ยแหมฉลาดจริงๆเลยแต่ละตัวเนี่ยมันฉลาดจังวะโอเคไปก็น่าจะไปหาอิโนสุเกะนะครับผมกับเซนิสึไปครับผมลุยได้สองคนมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยมานั่งกินลมชมวิวอะไรตรงนี้จ๊ะเฮ้ยหวัดดีโยโย่เป็นไงบ้างเพื่อนๆดูท่าจะหายดีกันแล้ว
あ、
นั่งเหม่อเออเซนิสึ
善逸、伊之助。
อิโนสุเกะ
ああ、炭治郎。
อ๋อทันจิโร่
起きて早々元気そうだな、お前。
ดูเหมือนว่านายจะดีขึ้นแล้วนะ
二人ともこんなところで何してるんだ？
แล้วมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยทั้งทั้งสองคนน่ะ
何って、
นายคิดว่าไงล่ะก็เราคงมาอาบแดดละ
日向ぼっこだよ。特にやることないし、伊之助もこんなだし。
แล้วก็ดูอิโนสุเกะสิ
弱くて
ฉันขอโทษนะ
ごめんね。
ที่ฉันกากเกินไปโอ้โอ้โอ้
そうか。
あ、そうだ。
เอ้ย
お前さ、
ถึงอย่างนั้นนายก็ได้ไปพบหัวหน้าแล้วใช่ไหมล่ะ
親方様って人に会ったんだろ？
แล้วเธอเป็นไงบ้างล่ะ
どうだった？どんな人だった？
แบบแรกที่เห็นน่ะ
主に見た目。
เธอเป็นไงบ้าง
もしかして、
เธอต้องสวยมากแล้วก็น่ารักแน่เลยใช่ไหมบอกฉันที
すごい美人だったんじゃないだろうな。
親方様は男だぞ。
เออ หัวหน้าเขาเป็นผู้ชายนะ
この会話は終わりな。
อ้าว งั้นเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ยโอ้โหเป็นผู้ชายนี่จูจูห้อยเลย <laughs> กระปูเหี่ยวเลยทันที <laughs> โอเคครับผมเราต้องอ่ากลับไปนะครับผมกลับไปที่ห้องห้องพักฟื้นนะครับผมจัดไปกลับไปที่ห้องของตัวเอง
前の任務では
อ่ะจัดไป
富岡さんにまた助けられたな。
いつかお礼を言わないと。
คุณโทเมกะช่วยฉันในภารกิจนั้นอีกแล้ว ฉันน่าจะขอบคุณเขาแน่ โอเคครับ แล้วห้องกูอยู่ไหนวะเนี่ย เอ่อ นี่ดิ อ่า ทางนี้นะครับผม อ่า ถึงแล้ว โอเค อืม เรียบร้อย เอาละ มืดแล้ว อืม คฤหาสน์ผีเสื้อก็ใหญ่เหมือนกันนะ สามคนนี้ก็มานอนด้วยกันนะฮะ คุมโปงเลย อุ๊ย ชิโนบุมา มาทำอะไรเหรอ อ๋อ มา มาดูทันจิโร่นะคะ อืม ดูเฉยๆเหรอ จะไม่คิดทำอะไรเลยเหรอ อุ๊ย <laughs> ไม่ใช่
皆の報告にあるように、
โอเคครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่
鬼の被害はこれまで以上に増えている。
หลังจากเหตุการณ์ในตอนนั้น อสูรมันก็เริ่มโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆ
人々の暮らしが
นั่นหมายความว่า
かつてなく
ชีวิตของเหล่ามนุษย์นั้น
脅かされつつあるということだね。
ก็เริ่มอยู่ไม่เป็นสุขแล้ว
鬼殺隊員も増やさなければならないが、
เราจะต้องเพิ่มจำนวนหน่วยพิฆาตอสูรขึ้นมาตอนนี้พวกเจ้าคิดว่าไงบ้างล่ะ
皆の意見を。
今回のナタグモ山ではっきりした。
หลังจากเหตุการณ์ที่ภูเขานาตาโกโมนั้น
大使の質が信じられないほど落ちている。
ข้าพูดได้เลยว่า หน่วยรบพิฆาตอสูรของเรานั้น
ほとんど使え
ฝีมือ drop ลงไปมาก
まず育ての目が節穴だ。
นั่นต้องเป็นเหตุผลที่มาจากครูฝึกนั้น
使えるやつか使えないやつかくらいは
ที่ปั้น นักเรียนมาไม่ดีแน่ๆ
わかりそうなもんだろう。
ข้าเลยคิดว่าประสิทธิภาพนั้นยังไม่เพียงพอดี
人が増えれば増えるほど制御統一は難しくなっていくものです。
และผู้คนที่เข้ามาในหน่วยพิฆาตอสูรที่มากนั้นทำให้เราสามารถควบคุมได้ยากขึ้น
今は随分時代も様変わりしていますし。
และด้วยประวัติศาสตร์ที่เปลี่ยนไปทำให้นั้นนี่เป็นนี่คือเรื่องจริง
愛する者を惨殺され入隊した者、
เรานั้นก็มีคนที่เข้ามาเป็นหน่วยพิฆาตอสูรนั้นหลังจากที่สูญเสียคนที่รักไป
代々鬼狩りをしている優れた血統の者以外に、
และมีสายเลือดหน่วยพิฆาตอสูรนั้น
それらの者たちと並ぶ、
บอกได้เลยว่าการจะคาดหวังคนพวกนั้นจะต้องมีการเตรียมใจมาในระดับหนึ่ง
もしくはそれ以上の覚悟と気迫で結果を出すことを求めるのは残酷だ。
それにしてもあの少年は
แต่เด็กคนนั้นน่ะหลังจากที่เข้าร่วมได้ไม่นานนั้น
入隊後間もなく十二鬼月と遭遇しているとは。
ก็ได้เผชิญหน้ากับสองศูนย์จันทรา
引く力が強いように感じる。
ข้าคิดว่าเขามีบางอย่างที่ต้องดึงดูดพวกมันแน่ๆ
なかなか相まみえる機会のない我らからしても
พวกเรายังไม่เคยเผชิญหน้ากับพวกมันเลยสักครั้ง
羨ましいことだ。
ช่างน่าอิจฉายิ่งนัก
そうだね。
อย่างนั้นเหรอแต่ถึงอย่างนั้น
しかし、下弦の語が大きく動いたということは、
สิบสองอสูรจันทราระดับที่ห้านั้น มันก็มี
ナタグモ山近辺に無惨はいないのだろうね。
ทำให้เราได้รู้ว่าคิบุจิมุซันนั้นก็ได้ออกไปจากหุบเขานาตาโกโมะแล้ว
浅草もそうだが、
เหมือนกับที่อาซากุสะ
隠したいものがあると、
อย่างไรก็ตาม
無惨は騒ぎを起こして
การซ่อนตัวของเจ้าคิบุจิมุซันนั้น
巧妙に私たちの目をそらすから、
ก็ได้ส่งให้พวกอสูรนั้นออกมาเพ่นพ่าน
なんとももどかしいね。
ช่างน่าหงุดหงิดยิ่งนัก
しかし、
แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ
鬼どもは今も
เหล่าอสูรนั้นก็ได้เข็นฆ่าและกัดกินผู้คนเข้าไปเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตนเอง
のうのうと人を食らい、力をつけ、生きながらえて死んでいった者たちのために、
เพื่ออุทิศแด่คนที่ล่วงลับไปแล้วนั้น
我々がやることは一つ。
สิ่งที่เราต้องทำ ก็มีแค่สิ่งเดียวเท่านั้น
今、ここにいる柱は、
ข้ารู้สึกได้ถึงเหล่าเสาหลัก
戦国の時代、
ที่ได้มาประชุมกันณตอนนี้
始まりの呼吸の剣士以来の精鋭たちが揃ったと、
เสาหลักปัจจุบันที่สามารถใช้เทคนิค ปราณได้
私は思っている。
อ่า
宇髄天元、
อูซุยเทนงิน
煉獄杏寿郎、
เรนโงคุ เคียวจูโร่
胡蝶忍、
ชิโนบุ
甘露寺蜜璃、
มิซึรุ
時透無一郎、
โทคิโต้ โมชิ โมจิโร่
姫島行兵衛、
อะไรวะช่างแม่ง
不死川実美、
เกียวเม ซังงิงิ
イグロオバナイ、
โอบาไน
冨岡義勇、
และโทมิโอกะกิยู
私の子供たち、
เหล่าลูกๆของข้า
皆の活躍を期待している。
ข้ากำลังคาดหวังและคอยดูพวกเจ้าอยู่นะ อ่า โอเค ชื่อมันอ่านยากเนาะ ชื่อแบบคนญี่ปุ่นเนี่ย อ่านยากยาก ชื่อเพราะนะ แต่ว่าอ่านยากนิดนึง เออ โอเค ถ้าผมอ่านผิดเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะผม โอเค มา ปินน้ำแตก อ่า จบแล้วเหรอ chapter ที่หก โอเค งั้นเดี๋ยวขอตัดจบตอนนี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวมาต่อกันใน part หน้า เดี๋ยวผมเล่นต่อแหละนะครับผม เอาเดีย chapter เลยเหมือนที่เราตกลงกันไว้นะครับผม โอเค ไป ตัด